ซึ่งช่วงนี้เองนะคะประเทศไทยก็เผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนัก หลายพื้นที่เจอฝนตกหนักหลายพื้นที่เจออากาศเย็นนะคะ
ครับ
ปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ส่งผลให้ประเทศไทยเจอสภาพอากาศที่แปรปรวน และจะส่งผลกระทบต่อเนื่องยาวนานขนาดไหน วันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับคุณนพดลมากทอง โฆษกมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณนพดลคะ
สวัสดีครับคุณนพดลครับ
สวัสดีครับคุณภาวินีสวัสดีคุณแจกสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะคุณนพดลคะช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยเจอทั้งฝนเจอทั้งอากาศหนาวทั้งๆที่อยู่ในช่วงฤดูร้อนปัจจัยอะไรคะที่ทำให้อากาศในประเทศไทยตอนนี้มันแปรปรวนนะคะ
คือคือก่อนที่จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศในในตอนนี้เนี่ย เอ่อ เราเราคงต้องไปดูข้อมูลย้อนหลังว่าในกรณีที่ที่มันเกิดอยู่ในขณะนี้คือเกิดเกิดอากาศหนาวขึ้นมาในช่วงฤดูร้อนเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ในอดีตอ่ะมันมันเคยเกิดกรณีแบบนี้หรือไม่นะครับ
ครับ
ก็ก็เคยเกิดนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราอยู่ในฤดูร้อนเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยในช่วง ฤดูร้อนของประเทศไทยเนี่ยก็จะเริ่มประมาณสักกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็จะทอดยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับครับ
โดยโดยปกติธรรมชาติทั่วไปก็จะมีมวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็จะมาปะทะกับอากาศร้อนอบอ้าวซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง
อืม
ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าโดยปกติแต่ในกรณีที่มันเกิดอุณหภูมิลดลงมาอย่างฮวบฮาบเป็นระยะระยะเนี่ย
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่ามันมันมันไม่ค่อยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในประเทศไทยนะครับในปีห้าสี่เนี่ยถ้าคุณเจกคุณภาวินีท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ผ่านเหตุการณ์ในปีนั้นมาเนี่ยก็จะจำกันได้ว่า
อืม ครับ
ในกทมเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่สิบหกองศานะครับ
ฮะ
แล้วก็ในภาคเหนือภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีห้าสี่เดือนมีนาคมฤดูร้อนในปีนั้นเนี่ย
ฮะ
อุณหภูมิในพื้นราบ หลายพื้นที่เนี่ยต่ำกว่ายี่สิบองศา
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีกรณีที่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับมันเกิดกรณีที่มีวัวล้มตายกันเป็นเป็นจำนวนมากนะครับก็แล้วก็นกนกที่เกาะอยู่
ฮะ ครับ
ที่สายไฟเนี่ยอยู่ๆก็ตกลงมาเสียชีวิตตกลงมาตายเนี่ย
ฮะ
นะครับก็ก็เกิดจากภาวะอากาศหนาว ฉับพลันนะครับ
อืม
ซึ่งในปีห้าสี่เนี่ยถ้าย้อนไปดูข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ออกมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในปีห้าสี่มีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาในประเทศประเทศไทยสรุปว่ามันเกิดจากภาวะ extreme event หรือมันเกิดจากภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน
ครับ
ค่ะ
ในข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาในปี ห้าสี่ ยังระบุด้วยนะครับว่าไม่เคยมีกรณีอย่างนี้มาก่อนในอดีต
ฮะ
นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล
ฮะ ครับ
ขณะที่ ที่มันปรากฏหนาวในฤดูร้อนขณะนี้
อืม
ถ้าดูข้อมูลจริงๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับปี ห้าสี่ ก็คือมันเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนเช่นเดียวกันแต่ต่างกันคนละเดือน
อ๋อฮะฮะ
นะครับอันนี้ก็คือเดือนเมษายนนะครับ
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิบางพื้นที่เนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ สิบห้า องศา ซึ่งมันก็ตัวเลขอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยถ้าถ้าดูตัวเลขเมื่อเช้านี้เปรียบเทียบกับปี ห้าสี่
ฮะ
ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ
ฮะครับ
กทมอาจจะจะสูงกว่าปี ห้าสี่ นิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูล
ครับ
คราวนี้ สาเหตุ
ค่ะ
หรือผลพวงเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรเนี่ยนะครับ ก็
ฮะ
มีข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะทางมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ยก็ ก็ติดตามศึกษาวิเคราะห์หาข้อมูล โดยการ ประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและก็ต่างประเทศข้อมูลที่เราได้มาเบื้องต้นเนี่ยนะครับสรุป ภาวะที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากสภาวะโลกร้อน
อืม
สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจง่ายๆก็คือพอสภาวะอากาศภูมิอากาศโลกมันไม่เหมือนเดิมเนี่ย
ฮะ
มันก็เลยส่งผลทำให้กระแสลมโลกเนี่ยที่มันเคยพัดตามปกติของมันเนี่ยคุณเจกคุณภาเวณีคงนึกภาพออกนะเหมือนลมที่มันพัดปกติของมันที่เคยเป็นขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาเนี่ยพอเกิดปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนขึ้นมาก็ส่งผลทำให้กระแสลมเหล่านี้มันพัดไม่เหมือนเดิม
ครับ ฮะ ครับ อืม ฮะ
นะครับแล้วมันก็ส่งผลให้ เป็นเหตุทำให้เกิด อากาศหนาวเนี่ยย้วยลงมาจากขั้วโลกเนี่ย
ฮะ
นะครับลงมาในแถบบริเวณเส้นศูนย์สูตร
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มีอากาศหนาว
อืม
นะครับคราวนี้ ถามว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ในอนาคตเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นได้อีกไหม
ฮะ
นะครับก็มันก็มี
ครับ
ข้อมูลอยู่ประเด็นหนึ่งว่า ความเปลี่ยนแปลงทางภัยธรรมชาติเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต
อืม
มันก็มักจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต
ครับ
เช่นเดียวกันหนาวในฤดูร้อนในปีนี้มันก็เคยเกิดในปี ห้าสี่ นั่นก็หมายความว่า ในปีต่อๆไปในโอกาสต่อๆไปเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดหนาวในฤดูร้อนนี้ได้นะครับเพราะ
ฮะ ครับครับแต่สิ่งที่ สิ่งที่คุณนพดลบอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือหมายถึงว่าถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ยมันห่างกันมาถึงเกือบเกือบสิบปีเลยทีเดียวถ้าถ้าดูลักษณะสภาพภูมิอากาศที่ใกล้กันอุณหภูมิที่ลดลงในช่วงหน้าร้อนเหมือนกันเพียงแค่ว่าต่างเดือนคือพอมาห้าสี่แล้วก็มาหกห้าเลยเนี่ยนะครับมันต่างกันมาเกือบสิบปีตรงนี้มันมันมีเหตุผลหรือมันมีปัจจัยอะไรไหมฮะ
ครับ ครับ อ่ามีครับก็ก็คือปัจจัยหลักที่ที่เราศึกษาวิเคราะห์กันก็คือโดยปกติเนี่ย
ครับ
ในฤดูร้อนอย่างที่เราได้นำเรียนไป
ใช่
มันก็จะมีอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาอยู่แล้ว
ใช่ฮะครับ
นะฮะปะทะกับอากาศร้อนเกิดพายุฤดูร้อน
ฮะ
นะฮะในปี หกสิบ มันก็เคยมีแต่ไม่รุนแรงขนาดนี้
ฮะ
นะครับแต่เนื่องจากเกิดจากปัจจัยภาวะโลกร้อนที่มันส่งผลทำให้ทิศทางของการไหลเวียนของสภาพอากาศบริเวณขั้วโลกเนี่ย
ฮะ อืม
มันเกิด ความผิดปกติที่มันไม่ไม่เหมือนเดิมที่มันเคยเป็น
ฮะ
ค่ะ
นะครับจริงๆปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่าปรากฏการณ์
ฮะ
polar vortex เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ก็มีข้อมูลนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับครับเอาแล้วทำไมมันมันถึงไม่เกิดทุกปีล่ะฮะ
ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศในแต่ละห้วงเวลา อย่างอย่างเช่นในในปีปีนี้เนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่า ด้วยปัจจัยสภาพอากาศในประเทศไทยที่มันมีผลพวงมาจากปรากฏการณ์ลานิญา
ค่ะ
อืมฮะฮะ
นะครับมันก็มีส่วนสำคัญ
ครับ
เราดูกรณีที่เคยเกิดขึ้นปี ห้าสี่ที่ที่เราเคยมีประกาศนี้ปีปี
อืม
ห้าสี่ ก็มีสภาวะลานิญาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งเป็นข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่มันเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้เกิดภาวะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศผิดปกติในช่วงฤดูร้อนเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะคุณนพดลคะแล้วปรากฏการณ์
ครับ
Polar Vortex กับปรากฏการณ์มวลอากาศเย็นมาปกคลุมประเทศไทยมันมันต่างกันยังไงคะเราพอจะแยกได้ไหมอะคะ
โดยปกติ มวลอากาศเย็นเนี่ยมันก็จะแผ่ลงมาปกติของมันอยู่แล้วในช่วงฤดูร้อน
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ว่าปัจจัยที่มันจะเสริมทำให้มวลอากาศเย็นมันมีกำลังแรง
ครับ
ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากปัจจัยที่เกิดจากภาวะโลกร้อนซึ่งมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ polar vortex นะครับที่มันจะผลักดันทำให้ทิศทางของกระแสลมเนี่ย มันพัดเอาความเย็นย้อน ย้วยลงมานะครับ
อืม
ค่ะ
อยู่ในประเทศแถบศูนย์สูตรเนี่ยครับก็ทำให้เราเกิดปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้
ครับครับโอโอกาสที่เราจะได้เห็นการแปรปรวนของสภาพอากาศในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ถี่มากขึ้นอีกไหมครับหรือว่าภัยพิบัติที่มันจะมีโอกาสแนวโน้มเกิดขึ้นในประเทศไทยเรามีโอกาสจะจะได้เห็นอะไรบ้างถ้าหากว่าเราวิเคราะห์ข้อมูลในอดีตแล้วก็เอามาดูว่าเราจะได้วางแผนกันสำหรับอนาคตนะครับ
ครับ คือคืออย่างนี้ จริงๆแล้วถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลจริงๆเนี่ย
ครับ
ผลพวงที่มันเกิดจากสภาวะโลกร้อนสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดเฉพาะ กรณีที่มีหนาวในฤดูร้อนถ้าคุณเจตคุณภาวินีย้อนไปดูข้อมูลให้ดีๆเนี่ยนะครับเมื่อ
ค่ะ
ฮะ
ปีหกสี่ปีหกสี่เนี่ยเดือนเมษายนเป็นเดือนที่มีปริมาณฝนสะสมมากที่สุด ทุกภาค
อืมครับ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วเป็นเดือนที่มีอุณหภูมิต่ำ กว่าอุณหภูมิของเดือนพฤษภาคมก็คือพฤษภาคมก็คือฤดูฝน
ฮะ
นะฮะจะเห็นว่าขณะเดียวกันในปีนี้ ฝนสะสมเดือนมีนาคม กุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ฝนก็มีปริมาณสะสมมากกว่าค่าปกติจะเห็นว่าปีที่แล้วมีเดือนเมษายนแต่ปีนี้ปริมาณฝนสะสม
อืม
มันเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมซึ่งมันอยู่ในช่วงฤดูร้อนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ออนอกจากอากาศจะร้อน ในฤดูหนาว
อืม
ฮะ
ปริมาณฝนที่มันสะสมอุณหภูมิต่างๆที่มันเคยเกิดปรากฏขึ้นในอดีตนะครับมันก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างจากในอดีตซึ่งเราดูข้อมูลแล้วปัจจัยหลักก็คือเรื่องของสภาวะโลกร้อนอุณหภูมิโลกที่มันสูงขึ้น
ค่ะ
ที่มีงานศึกษาวิจัยล่าสุดที่คณะกรรมการ ไอ พี ซี ซี เขาสรุปข้อมูลออกมาช่วงปลายเดือนมีนาคม
อืม
อุณหภูมิโลกที่มันสูงขึ้นเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะหยุดยั้งยับยั้งให้มันสูงขึ้นไปกว่านี้ได้
ฮะ
ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือสภาวะอากาศสุดขั้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นน้ำท่วมก็จะท่วมหนัก ภัยแล้งก็จะรุนแรงนะครับในประเทศไทยระดับน้ำทะเลก็จะเพิ่มสูงขึ้นอันนี้คือสิ่งที่คณะกรรมการ
อืม
ไอ พี ซี หรือคณะกรรมการ ความร่วมมือระหว่างรัฐบาล นะครับที่เขามีการประชุมกันเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ออกมาอันนี้คือคือปัจจัยหลักที่เรามอง
ค่ะ
ที่ส่งผลทำให้เกิดสภาวะอากาศผิดปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้อนในฤดูหนาวฝนตกผิดปกติ
อืม
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรามองว่าเกิดจากภาวะโลกร้อนครับ
ครับ
ค่ะแล้วแล้วอากาศที่หนาวเย็นในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ค่ะที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะยาวนานต่อเนื่องไปอีกกี่วันกี่สัปดาห์คะพอคำนวณได้ไหมเอ่ย
ครับ
อากาศอากาศที่จะเกิดจาก หนาวฉับพลันเนี่ย
ค่ะ
ณขณะนี้อุณหภูมิเริ่มขยับสูงขึ้นแล้วนะครับ
ฮะ
อืม
แต่ก็จะเข้าสู่ภาวะอากาศที่จะกลับมาร้อนอบอ้าวอีกครั้งหนึ่งแต่ขณะเดียวกันขณะนี้เนี่ยถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะมีพายุก่อตัวในช่วงกลางกลางเดือนเมษายนได้
ค่ะ
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่มันก็ไม่ปกติเช่นเดียวกันเพราะเดือนเมษายนมันมักจะไม่ค่อยมีปรากฏการณ์พายุก่อ
อืม
พายุอืม
ตัว
ค่ะ
ครับขณะเดียวกันถ้าถ้าย้อนไปดูคุณเจตคุณภาพินีลองย้อนไปดู ปีนี้เรามี depression แล้ว นะฮะ depression พายุ depression ลูกแรกที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ที่ส่งผลทำให้มีฝนตกอยู่ที่ภาคบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะขณะนี้เนี่ยนะครับอุตุนิยมวิทยาโลกเนี่ยก็ก็ลงข้อมูลว่าเป็น depression ลูกแรก ซึ่งมันก็ผิดปกติเช่นเดียวกันว่ามันเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม
ครับครับคือปกติจะต้องเกิดช่วงไหนนะฮะ
ครับ
depression
เดือน ทันทีที่เราจะเข้าสู่ฤดูฝนก็คือเดือนพฤษภาคม
พฤษภา
ค่ะ
ครับแต่ปีนี้ถือว่ามาเร็วมาเร็วกว่าทุกปีแล้วก็ปริมาณฝนเนี่ยก็หนักตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะอย่างที่อย่างที่คุณนพดลบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็พอเข้าสู่เดือนเมษาอุณหภูมิก็ลดลงมาอย่างรวดเร็วมีการวิเคราะห์ไหมครับว่าในปีนี้เรามีโอกาสที่จะเอ่อเจอเหตุการณ์ภัยธรรมชาติในลักษณะแบบไหนได้อีกหรือว่าในปีอีกสัก
ครับ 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 ครับ
สองถึงสาม ปีข้างหน้าประเทศไทยหรือว่าแม้แต่ทั่วโลกมีโอกาสที่จะเผชิญกับภัยธรรมชาติในรูปแบบไหนได้อีกไหม
คือสิ่งที่ที่เราเรา มีความกังวล
ครับ
ในขณะนี้ก็คือ ด้วยสถานการณ์ฝนที่มันมีสะสมมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคมนะครับแล้วปัจจัยที่มันเคยเกิดอากาศร้อนในฤดู อากาศหนาวในฤดูร้อน
ครับ
มันคล้ายกับปีห้าสี่
ฮะ
นะครับปริมาณฝนถ้าถ้าคุณเจตคุณภาวินีไปดูฝนสะสมข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาบันทึกไว้ขณะนี้ฝนสะสมอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับปี หกสิบ ซึ่งเป็นปีที่มีน้ำมาก
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือด้วยปัจจัยลานีญาซึ่งมันยังมีผลกระทบไปในประเทศไทย จนถึงน่าจะช่วงปลายปลายปีนะครับปัจจัยเหล่านี้มันคล้ายกับปี ห้าสี่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผลกระทบ สิ่งที่จะต้องติดตามข้อมูล ภัยพิบัติในประเทศไทยหลังจากนี้ก็คือเราคงจะต้องจับตาสถานการณ์น้ำน้ำที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ซึ่ง เราเราเองให้น้ำหนักไปว่าโอกาสที่ปีนี้มันจะปีที่มีความแห้งแล้งมันเป็นไปได้น้อย
ครับ อืม
แต่โอกาสที่มันจะเกิดเป็นปีน้ำมากเนี่ยผมผมให้ผมให้น้ำหนักไปอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ให้น้ำหนักมากกว่า
ผมให้อยู่ที่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
โอกาสที่จะเกิดเป็นปีน้ำมากมีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการความเสี่ยงณขณะนี้เราเราคงจะต้องเอ่อติดตามแล้วก็จับตาไปที่โอกาสที่มันจะเกิดน้ำมากจริงๆข้อมูลที่ที่เรามีอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ในช่วงของเดือนพฤษภาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีปริมาณน้ำมากในพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคกลางอาจจะอาจจะมีน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่นะครับอันนี้ก็ก็ต้องติดตามว่าหลังจากพฤษภาไปแล้วถ้าลานิญามันยังมีพลังอยู่เหมือนในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราเรามีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะปีหกห้าเนี่ยจะกลายเป็นปีน้ำมากครับ
อืม ครับ ครับเนี่ยฮะก็จะได้เป็นข้อมูลสำคัญจะได้เตือนประชาชนกันไว้ล่วงหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับคุณนพดลครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรายการ TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ